สวัสดีครับผมท็อปนะครับวันนี้นะครับก็กำลังจะไปทำงานแต่ว่าก่อนที่จะออกไปทำงานเนี่ยเราจะลืมไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ J Hair Premium Concentrate Serum ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองครับผมก่อนออกจากบ้านนะครับผมก็จะใช้ทุกวันเลยนะครับโดยสูตรนี้ครับเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่มความเข้มข้นมากกว่าสูตรเดิมถึง 5 เท่า โดยมีสารสกัดจากข้าวสังหยดรากมัลเบอรี่สาหร่ายสามสีแล้วก็เห็ดหลินจือครับผมต้องยืนยันเลยว่าผมเองเนี่ยเป็นผู้ใช้จริงตลอดนะครับรวมถึงคนรอบข้างด้วยก็อย่างเช่นผู้จัดการของผมนะครับแล้วก็คุณแม่ก็ใช้นะครับรวมถึงเพื่อนๆที่ผมแนะนำไปนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ J Hair Serum ว่าทำยังไงนะฮะก็นี่ครับสำหรับคนที่อยากให้หนวดเข้มๆใช่ไหมครับก็หยดลงไปที่บริเวณที่เราอยากจะให้มันเข้มขึ้นนะฮะอย่างผมอยากให้ตรงนี้มันแบบต่อกันมากขึ้นก็ทาไว้ตรงนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผมร่วง หรือว่าผมมันเริ่มบางนะฮะก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับเช่นผมก็อยากจะให้คิ้วตรงหัวคิ้วเนี่ยครับมันขึ้นต่อกันสนิทนะครับ ก็ ทานะฮะทาเป็นประจำทุกวันนะครับ นี่คือข้อสำคัญครับเช้าเย็นนะครับ ตรงศีรษะก็หยดไปเลยครับ ข้อสำคัญก็คือต้องสระผมนะครับ แล้วก็ไดร์ผมให้แห้งนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพอหยดเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆนวด ค่อยๆนวด ค่อยๆนวด ไปให้ทั่วศีรษะนะครับแล้วนี้เราสาธิตประมาณนี้ก่อนนะครับ